สวมาจากการเลือกตั้งก็ปรากฏว่าสภาผัวสภาเมียสวเป็นคนของพรรคการเมืองสวเป็นคนของสสก็มาฮั้วกันก่อให้เกิดการเผด็จการรัฐสภาสวมาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าปฏิวัติหัวหน้ารัฐประหารก็ปรากฏว่ามาฟังคำสั่งซ้ายหันขวาหัน เป็นไปได้สูงฟันธงเลยก็ดูได้จากการบอยคอตไม่เข้าห้องประชุมเหมือนกันมีอำนาจมีอิทธิพลมีเงิน พรรคใหญ่ส่วนพี่น้องประชาชนจะเลือกมาสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ในแต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ผมมั่นใจว่าเพื่อไทย ได้อาจจะถึง200 200เศษ แล้วสวก็แบ่งกันเป็น2กลุ่ม ที่จะไปยกมือให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีสวสายกลุ่มหัวหน้าพรรคสวสาย น้องๆอีก2คน ก็เห็นนี่ ว่าสวที่ลงมติ392เสียงพอถึงวันที่เขาไม่ต้องการให้องค์ประชุมครบเขาก็ไม่เข้า ก็สันนิษฐานได้ว่าใครเป็นผู้สั่งดูชื่อได้สวสายไหน250คน ก็วนกลับไปดูอีกว่าแล้วเราจะทำยังไงกับการให้ได้มาซึ่งสวมาจากการเลือกตั้งก็ปรากฏว่าสภาผัวสภาเมียสวเป็นคนของพรรคการเมืองสวเป็นคนของสสก็มาฮั้วกันก่อให้เกิดการเผด็จการรัฐสภาเอาไม่เอาแล้ว เอาใหม่สวมาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าปฏิวัติหัวหน้ารัฐประหารก็ปรากฏว่ามาฟังคำสั่งซ้ายหันขวาหันน่าจะต้องมาคิดสูตรใหม่ ว่าทำยังไงให้คงมีสวหรือไม่ทำยังไงให้สวคิดถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เป็นที่มาของการที่จะให้ได้มาซึ่งสวว่าจะใช้สูตรไหนอย่างไรก็มีนักการเมืองคิดกันอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ AroundThailand